เนี่ยมุมนี้ก่อนเร็วเร็ว
บักรถบักรถบักรถ
ตรงไปตรงไปตรงไป
ไปไปกูพิง
เก็บ airdrop สามคนสี่คนเอาไปเก็บ airdrop
ไอ้ดอกบ้านเรา
ไปไปไป
ยาวเต็มเลย
เขาดงด้วยเหรอเขาดงด้วยเหรอเขาดงสองคนด้วยเหรอเขาดงด้วยเหรอเขาดง
มามามาไปท้ายไปท้ายไปท้ายริมเลริมเลริมเลน้องชายริมเล
โอเคพี่โอเค
ริมเลริมเลไปทางริมเลไปทางริมเลเข้าแบบตุยอะตุยอะตุยอะ
เอาคิวเพลง
ไอ้ดับก่อนแล้วกัน
ริมเลริมเลริมเล
ไอ้ดับหลัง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 บ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เอ้ยไปไม่ได้ว่ะไอ้ที่ทางเนี้ย
กลางบ้านเลยกลางบ้านเลย
กลัวกันให้แล้ว
มันมันมีโอกาสไปถึงพร้อมพี่นะเพราะมันใกล้ๆกันเลย
ไปไปไปเวทอยู่ไหนตอนนี้เวทอยู่ไหน
เราปีนหลังคาดูได้เลย
อยู่ อยู่เนินเนินบ้านเราครับพี่
โอเคโอเคอยู่บ้านทงบ้านเราเหรอน่ะ
มาดีไปดูกล่องเล็กดิซ้ายมือน่ะมาดีไปดูกล่องเล็ก
อยู่ข้างหน้าอ๋อมันหายไปไหนไม่รู้หมดครับ
มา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 
อยู่ไอ้ดับหมดเลยเหรอ
เอ้ยมันมามันมา
เฮ้ยเวทเวทไป
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยเหี้ยไอ้ดับเต็มเลย
เยอะมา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 เยอะ
เอ้ยเอ้ยเจ๊อยู่ไหนมึง
มันอยู่ไอ้ดับทั้งทีมอ่ะ
มาเยอะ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 มันมาเยอะ airdrop airdrop เยอะมาก
บ้านไม่ค่อยมีเลย
เนี่ย
มึงวิ่งขวามึงวิ่งขวา
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
บ้านโล่งบ้านตัวเดียว
วิ่งไปทางหลังบ้าน
มามาวิ่งมาทางเราพี่วิ่งมาทางเรา
เป็นสิบเลย บ้านตัวเดียว
มาถม
มาเจ๊มาเจ๊มาไปไปไปไม่เอาสวนไปเลยกูวิ่งมา
มันตามตูดผมมาเต็มเลย
ไปผมเอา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 คนของเขา
เชี่ยเยอะจัด
ไปนะมา
ไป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 
ยื้อนานที่สุดของเราอะกันได้ก็เป็น
กูวิ่งผมมานะผมคิดนะ
พี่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 
ตามตัวอยู่ตามตัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ผมไล่ปืนผมไล่ปืนให้เจ๊
เฮ้ยเก็บสองคนเดิมเก็บสองคนเดิม
ไอ้เจ๊
ตายผมตาย
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊มึงเก็บตรง
เออกำลังวิ่งไป
ปืนมาให้ลงนะ
มันเก็บสองคนเดิมมันเก็บสองคนเดิม
มาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไล่ปืนได้ไล่ปืนได้
ปืนล้มปืนล้ม
สวยสวยสวย
ผมเก็บผม
เฮ้ยมันล้มอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลย
ก็เก็บทองมาเก็บไปแล้วนะ
สวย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 
จุบเพื่อนจุบเพื่อน
พี่ไปดีระวังนะพี่เขามาเชียร์
โอเคโอเค
ปืนแม่งหวา
ไปไป
ยิงได้ป่ะพี่
พี่ยิงอ่ะ
ไอ้บอลแวกเกิดบอลแวกเกิด
เกิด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 
เฮ้ย
เฮ้ยพี่มันยังไม่เก็บมันยังไม่เก็บมันยังไม่เก็บ เอาเลยพี่ตอนนี้ก็บ้านกันได้ บ้านกันได้
มาดิ
นี่ล้มนี่ล้ม
สวยเต๋ย
ตายตาย
ตายไว้ต้องปั๊มยาหน่อยบอลแวกผมผม
ค่อยเล่นค่อยเล่น
ชุบกูชุบไว้ต้องปั๊มยาใหม่ต้องปั๊มยาใหม่
โอเคโอเค
เฮ้ยเวทโทษ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดแล้ว
ไปอาตี
อาติฟาร์มได้ครับฟาร์มได้
เก็บกูเก็บ
บ้านเดี๋ยวเล่นให้
เอาพี่เอา
กระสุนมีหมดแล้ว
ตีพี่เกมไปดอกตีพี่เกมไปดอกตี
เอาตรงไล่
ตีวิ่งไปเก็บไปดอก
เก็บอยู่เพื่อนอันนึงสองวิ
ไปกำลังไป
เก็บอยู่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 
สวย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 มา
เก็บอยู่
อีกทีนึง
พี่พิงรอยิงผม
เอาอีกเอาอีกเอาอีกปืนทำอะไรไม่ได้ผมไล่อยู่มาดิสัตว์มาดิ
เฮ้ยเอาหน่อยดิเอาตัวนี้ให้ตายดิ
ฆ่าให้หมด
เชี่ยเพื่อนเราตายเนี่ยเออ สวย
เพื่อนเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
จุบเพื่อนจุบเพื่อนคนที่เพิ่งตายอ่ะ
ชุบไปเตยแล้วกูชุบไปเตยแล้ว
แจ็ครายงานนี้
กูชุบไปเตยแล้วบ้านโป่งบ้านโป่งบ้านโป่งไปเลยบ้านโป่งแล้ว
ฟาร์มเขาอาตีอาตีฟาร์มรัวๆเลยอาตี
เล่นเหมือนเดิมเพื่อนเล่นเหมือนเดิมเดิมกลับมากันบ้านสี่คน
โอเคโอเคโอเค
สี่คนเล่น
เฮ้ยเฮ้ยมึงดันมาเก็บ airdrop ให้หน่อยมันมี
ไอ้ดับหลังบ้านไอ้ดับหลังบ้าน
หลังบ้านดอกหลังบ้านไปดอกหลังบ้าน
ทีมสี่เราเอาอีกเว้ย
มันมานะมันมาทงประมาณสี่ตัวเพื่อนตอนนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอย่าออกไปมึงมึงกลับเข้ามามึงกลับเข้ามาอย่าออกไป
อย่าไปเยอะ
มึงอย่าดัน
ใครขับมาเอาไอ้ดับหน่อย
มึงเล่น
พี่ airdrop พี่ airdrop เองพี่ airdrop เอง
โอเคครับ
พี่ airdrop เองเต๋ยอย่าดันไปเต๋ย
เฮ้ยมันตีกันตาย
จริง
สวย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 
เหลือสามเม็ดแล้ววะ
อย่าดันอย่าดันอาจารย์ไปฟาร์มได้ตอนนี้เลยมีเวลามีเวลาอยู่มันไม่มันไม่ดันมันไม่ดันเร็ว
เฮ้ยเก็บได้เก็บได้
ไม่ไม่ไม่คนอื่นต้องฟาร์ม
มามา
นี่นี่บุก
ใช่พี่เดี๋ยวผมไล่ผมไล่เก็บให้
พี่เก็บ airdrop ใหญ่อยู่
ไล่ไล่เก็บของให้ไล่เก็บของให้ปืนดิไอเก็บกล่องเก็บกล่องเล็กกล่อง airdrop อะไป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 เร็วเร็ว
มันนึงมันนึงมันนึงจอจอเบอร์จอเบอร์อยู่
เอาผมเอาผมเอา
วิ่งยิงหน่อยพี่
เฮ้ยมันตีกันตายยับยับเลย
cancel นะ cancel นะ
โทษโทษโทษ
เฮ้ยฝ่ายตั้งรับห้าม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาบุกมาบุกอยู่เฉยเลย
อยู่เฉย
ไม่บุกไม่บุกไม่บุกนี่ตายละนี่ตายละ
บอลแวร์บอลแวร์ปั๊มยาบ่อยๆเว้ยถ้ามึงโดนแล้ว
ไปให้พี่ยาไปให้
โอเคโอเคเพื่อน
ไอ้แม่กระเป๋าอะไรแม่เมาส์กระเป๋า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มียามียา
ได้ได้เวทดึงไว้
เยอะอยู่
ดึงไว้นานที่สุด
ปั๊มไว้ปั๊มได้ปั๊มได้ยาเล่นได้
เดี๋ยวเล่นเหมือนเดิมเวท
ถ้าวอลแวร์ตายมันจบไหม
ไป
ได้พี่ได้
มันจะมาเอาของมันจะมาเอาของผมผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้ว
สวยสวยเวสสวย
สวย
สวยสวยสวย
สวยสวย
เอาให้หมดเอาให้หมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมดอ่ะ
ไอ้ทีมบุกไอ้ทีมทีมรับทีมรับอย่าไปทีม
อย่า
เราเราพูดเราเล่นแผน
อย่าอย่าเล่นแผนเดิม
ประมาท
ตี
เล่นแผนเดิมอย่าประมาทเวลาเดิมอย่าประมาท
ตรงไหน
ไม่เป็นไรรอ
ต้องถนนพี่ฝากเก็บด้วยไกล
พี่ไปไม่ทันแล้ว
ใครใครใครเกิดบอล
เกิดกูเกิดกูเกิด
ๆให้เก็บอ่ะใครใครอยู่ใกล้เก็บหน่อยเก็บหน่อย
ไอ้ไอ้คนที่ตายอ่ะที่ไม่เป็นทีมตั้งรับแบบมึงรีบกลับมาฐานเว้ย
ใครมีกระสุนมาใครมีกระสุน
มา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 ไอ้ผมมีแบ่งผมมีแบ่งไอ้ที่ไม่ทันแล้วกูพิงโอ้ใส่ไปหมดแล้ว
ถ้าถ้าได้ยาเยอะ
มานะพี่ไกลเห็นปะ
ยายาเอายาเปล่ามาเลย
เอาดันมาเอาดันมา
ผมได้กระสุนผมได้กระสุน
ไอ้เจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหน
ผมกำลังกลับบ้านที่รอแป๊บ
ที่เราเจอกันอ่ะที่เราเจอกันอ่ะ
สองสองศูนย์หก
เฮ้ยเจ็ดฝากกระสุนให้พี่พิงค์หน่อย
หลังนา
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหลังเจ็ดไอ้เจ็ด
เฮ้ยมึงกลับมาบ้านได้ไปไหนกันอ่ะเฮ้ย
ไอ้เจ็ดฝากกระสุนให้พี่พิงค์หน่อย
เขาย้ายอีกเขาย้ายอีก
กระเป๋าหนึ่งเก้าสาม
ตีขอห้าขวด
เรามาหลังนาเรามาหลังนาเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างใช่
ยายาผมน่าได้อีกไฟนึงนะพี่
เออแต่ถ้ายาหมด
ไอ้ดับบ้านเรา
เออแต่แต่ยาหมดเรามาเติมของที่บ้านก่อน
พี่พิงมาผมที่หลังนา
เดี๋ยวบอกที่บ้านก่อนได้เวส
หลังนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้อีกไฟหนึ่งได้ไปไฟหนึ่ง
ยักษ์พี่ไปเก็บ airdrop นะ
หลังคาแดงไอ้บ้านแดง
บางบางมามามาเวทถึงไหนแล้ว
เฮ้ยมันฟาร์มของอยู่มึงต้องเอาเวลาไปเก็บดอกเว้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันกำลังมันกำลังไม่ได้ไม่ดันไม่ดันไม่ดันยังไม่ดันเนี่ย
อยู่ไกลเลยอยู่ไกลเลยอยู่ไกลเลย
มามาผมมามาผมมา
ใครมียาเยอะนะ
เจอกันบ้านเจอกันบ้าน
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้า
ใครยาเยอะนะขอหน่อย
มามาผมอยู่หลังผมอยู่หลัง
อ่าอยู่อยู่หลังบ้านเจอหลังบ้านเจอหลังนาหลัง
เจ๊กี้ยาเยอะเว้ย
หนึ่งเก้าห้า
ขอหน่อย
หลังนาหลังนา
สองศูนย์สาม
มามาพวกเราพร้อมอยู่มาละ
มามา
โอเคกูพิงได้กระสุนกูพิงได้กระสุนมา
รอรอทีมรอทีม
มาอีกมาอีก
ทีมรับถ้ามันไปอ่ะบอกพวกผม
โอเคพี่โอเคพี่
เอาอีกเอาอีกผมมีสี่สิบกว่านัดแล้ว
อ่า
มันไม่มามันไม่มา
มันอยู่ airdrop ป่ะดู airdrop ก่อนเดี๋ยวชะเง้อดูก่อน
เอาอะไรพี่บิงเอาอะไรพี่บิงเอาอะไร
เฮ้ยมันอยู่ airdrop พี่มันอยู่ airdrop
อ่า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 ไม่เป็นไรมัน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 ฟาร์มอยู่
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
มันจะเล่นมันจะเล่นชุดชุดเดียวกับเรานะไม่เล่นไม่เล่นชุดเดียวกับเรานะมึงมึงระวังดีๆนะ
มันจะเล่นสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันเล่นสี่เราจะกลับไป
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยมันโดนมาแล้วมันโดนกล่อง
มันจะเล่นชุดเดียวผม
มาขวามา
ไม่พี่มันมาเยอะมันมาเยอะ
มาเยอะมาเยอะเร็วเร็วเร็ว
พี่บิงมาเร็วพี่บิงมาหมูมาไม่งั้นไม่ทันพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เก็บธงเก็บธงไม่มีตัวยิงเก็บไม่ได้
วอลแวร์แอบไว้ก่อนมันจะเอาวอลแวร์คนแรกเว้ย
โอเคนี่นี่อยู่ในพุ่ม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแทงให้
สองสี่หกหก หกตัวกำลังจะดันมา
ไม่ใช่หกมาดีเป็นสิบ
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นสิบเลยมันจะมาทั้งทีมเว้ย
มันจะเล่นเหมือนเดิมมันจะเล่นเหมือนเดิม
ไอ้โชคไอ้โชคน้อง
ครับพี่
เอ็งไปรอพุ่มหน้าแบบหน้าพี่อะตรงนั้นอะ
กูรอแล้วกูอยู่แล้วกูอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
มันมันเห็นกูก่อนมันเอามันพุ่งเอากูก่อนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอะ
พี่พี่เจนมียากี่ขวดเนี่ย
มันมาขวามาขวาเห็นอย่าเมื่อกี้สวยแล้ว
เฮ้ยดันแล้วนะเริ่มดันแล้วเริ่มดันแล้ว
เอาดันมานะอยู่หน้าบ้านนะพี่
มันอยู่บ้านสามนะเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสี่หก
เนินนะเว้ย
แล้วก็ห้อยหลังตัวหนึ่งเป็นเจ็ด
อย่าเข้าเนินนะ
มีมีเจ็ดนะที่จะดันอ่ะดันมาเจ็ด
ปืนอยู่หลังคาปืนอยู่หลังคา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไล่ปืนให้เดี๋ยวพี่ไล่ปืนให้ไอไอทีมบุกอ่ะ
มานะมานะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
ไม่เห็นไหมน่ะ
มันมามามาแล้วมาแล้ว
ถึงยังใกล้ยังใกล้ยัง
มาเยอะเอ้ยมันยิงละเอ้ยมันเก็บละ
มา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 เวงมามาไปไปไป
cancel แล้ว cancel แล้ว
ระวังระวังเนินระวังเนินมาดิ
เออ
ปืนมันล้ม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 
กูไล่ปืน
ได้ได้
แค่นั้นเราเล่นเหมือนเดิมหมด
แตกกูแตกไอ้แวะแตก
กูตาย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 วอลแวร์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 แอบวอลแวร์ต้องแอบวอลแวร์ต้องแอบ
เอาตัวขี้เอาตัว
ไปไป
มันเก็บธงมันเก็บธงวอลแวร์
เอ้ยผมตายผมตาย
ไปไปไป
มัน cancel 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 สวยสวยสวยมันยิงแล้วเก็บ
โดนขี้ว่ะโดนขี้โดนขี้
โดนขี้เหมือนกันว่ะ
เราตายหมดบ้านอ่ะ
เราตายหมด
โดนยิงโดนยิงโดนยิงเอาเคลียร์ก่อนเคลียร์คนก่อน
เฮ้ย
เคลียร์ปืนก่อนเคลียร์ปืนไล่ปืนหน่อยอ่ะ
มันได้นะ
ปืนใช้มีดละปืนใช้หมัดละ
มันยังอยู่บ้านเราหกนะพี่หก
มึงพูดช้าไปมึงต้องบอกว่ามันถมแล้วเว้ยมึงต้องพูดเลย
บอกแล้วมันถมแล้วพูดแล้วไง
ใช่พี่ใช่
มันบอกว่ามันเก็บแล้วมันพูดตัวตอนมันเก็บแล้ว
พี่พิงยิงได้ป่ะพี่
ยิงเลยยิง
สวยสวยเว็บ
สวยพี่
เก็บเก็บ
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่กูเก็บอยู่กูเก็บอยู่กูเก็บอยู่
อยู่ อยู่
ไปไปเติมบ้านไปเติมไปเติมบ้านไปเป็นแพ็คนะ
เนี่ยเราเราเราเกิดพร้อมกันพี่
สวยสวยเราได้มาดิสัตว์
ไปเป็นแพ็คนะไปเป็นแพ็คนะ
มามามา
เนี่ยไปพร้อมกันเลยพี่ไปเลย
สวยสวย
สวยสวยสวยไปรีบไปกันบ้านด้วย
รอเข้าพร้อมกันรอเข้าพร้อมกัน
รู้รู้
มันถอยบ้านมันถอยยังใครอยู่บ้าน
หัวแม่งเลย
เหลือกี่ตัว
พี่ไม่ได้ยิงไปแล้วพี่ไม่ได้ยิงไปแล้ว
ยังอยู่พี่อยู่เต็มเลย
รีกรุ๊ปมาแล้ว regroup มาแล้ว regroup มาแล้ว
มันดันมานะมันดันมาไกลนะมันดันมานะสองตัว
เข้าไปกลุ่มเลยเข้าไปกลุ่มเลย
ระวังไม้ไม้อยู่ไม้สองนะพี่
เออไม่ต้องขึ้นเนินก็ได้เนี่ยอ้อมเนินอ้อมซ้ายมา มันเก็บสองสองแล้ว
สวยสวยสวย
เก็บ
มาดิเฮีย
เรารอมา
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าแล้วนะ
มี
มีข้างบนด้วย
เข้าไปกันเลยเข้าไปกันเลย
เต๋ยระวังไม้เต๋ย
ลองลองไม้พี่ลองไม้
หาปืนให้เขาหน่อยดิ
รู้รู้
หาปืนให้พี่หน่อยดิ
ห้านาที
โดนอีโมครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนหนีอ่ะ
สวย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 
กูตายแล้วกูตาย
ไปเจอไปเจอปืนแล้ว
สวย
ไปไปเล่นไปเล่นไป
เหมือนเดิมทุกอย่าง
เล่นไปอย่าประมาทเล่นไปอย่าประมาทเล่นเหมือนเดิมอย่าประมาทเว้ย
มันตีเพื่อนตายตึมเลยมันตีเพื่อนตายตึมเลย
มันยิงเห็นไหมก๊อตก๊อตมันยิง
โปรเคชั่นตรงนั้นดีมาก
ตายกูตาย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เก็บไปเรื่อยเพื่อน
ข้างธงเลย
เฮ้ยธงบีเราจะได้แล้วพี่ตีธงบีเราจะได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณวิ่งไป
เฮ้ยบ้านเราบ้านเรามีตัวชุบตึมเลยนะเว้ยฉลามเห็นป่ะ
เขาชุบนะเขาชุบนะ
โดนยิงโดนยิงโดนยิงโดน
ยื้อไว้ยื้อไว้
เฮ้ยมันชุบเพื่อนมันไม่ทันเว้ย
ตายตายตาย
คอแดง
คอแดง
พี่ตายพี่ตาย
ข้ามันคอแดง
โอเค
ข้ามันคอแดง
ธงบีมันอยู่ไหนเงียบก่อนธงบีมันอยู่ไหน
อยู่อยู่ขวาอยู่ขวาเซิร์ฟอยู่ขวา
วิ่งไปรอเลย ขวาใช่ไหมขวาไหนวะ
บ้านเสาร์อาทิตย์อ่ะพี่หน้าบ้านอ่ะ
หน้าบ้านเสาร์อาทิตย์
ให้พวกกูไปรอ
รอไป
ไม่ไม่ไม่
ไม่มาเลยมาเลย
ไม่ไม่ไม่เข้าหมายถึงฝั่งตีเข้าหมายถึงฝั่งตี
โอเคโอเค
เราเหมือนเดิม
พี่เปิดแบบดูพี่ พี่ตรงไปอ่ะ
ขวาขวาขวา
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เวน
อยู่ซ้ายซ้ายเฮียพูดผิด
ไปไป
ริมถนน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 
ไม่มึงตัวยิงรวมเพราะกูตายไงโง่
ไปไปไป
กูตายกูตายกูตายไปไปธงบีไปธงบีเลยเก็บธงบีรัวๆเลย
ไม่ไม่เราเราเลยเหมือนเดิมเลยแจ็คไปไปไปหามันให้มันชะลอเก็บ
ไม่มีเลยพี่
ไม่ไม่คือทีมบุกอะไปไปธงบี
ที่ที่บ้านอะรอเซ็ตเข้าพร้อมกันดิ
บ้านเหลือกี่คน
บ้าน
ห้าตัว
บ้านเหลือ
ห้าตัวห้าตัวห้าตัว
ตัว
เราอะเหลือเยอะป่ะ
เราเราเข้าไปเซตเราเข้าไปเซตถอยถอยเตยเตยถอย
เราไปพี่กำลังไป
ไปไปไปเอา
เฮ้ยมีคนมีคนมาเออสวยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาฉลามเองฉลามวิ่งมาเวท
เฮ้ยพี่อยากพี่มายิงยิงผมหน่อยพี่
เก็บมันเก็บธงสี่เก็บธงสี่
มายัง
เก็บลงสีนะ
อย่าให้มันได้ตรงห้ารอรอรอเลย
สวยสวยสวยไป
สวยสวยสวย
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เพราะ
ใจเย็นเว้ย
มาอีกมาอีกเยอะอีกป่ะ
สวย
สวยสวยสวย
สวยสวย
อย่าเพิ่งเรามีสามอยู่
มาดิมาดิย้ายได้ลงมาย้ายได้ลงมายื้อไว้ยื้อไว้
ตัวนึงตัวนึง
เฮ้ยอย่าวัดรถ
ไหนไหน
เฮ้ยหลังรถเหลือง
สองตัวสองตัวมีสองตัว
ปกป้องธง
ตัวสองตัว
สวย
ที่เหลือทีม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 รับอ่ะ
สวย ปล่อยปล่อยปล่อย
ทีมรับอ่ะทีมรับ
ไม่ไม่ปล่อย
ตายไปเลย
เหี้ยมาดิ
ตัวไม้ปล่อยตัวไม้ปล่อย
มึงมาดิเฮียไม่เท่าไรเลยเฮียเนี่ย
ผมผมฟังอยู่พี่
ไอ้เหี้ยโดนปาดหลังชุบหน่อยชุบหน่อย
มันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้
เฮ้ยชุบครบครบไว้ครบไว้
สวยสวย
สวยเว้ยจากว่าเหรอสวย เอาปืนดิเอาปืนดิ
เวทยื้อไว้เวทยื้อไว้น้อง
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ถังแดงพี่หนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
สวยเฮ้ย
เรากันได้แล้วเรากันได้แล้ว
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเซิร์ฟเซิร์ฟเล่นเหมือนเดิมเซิร์ฟไม่ต้องกลับมา
สวยสวยสวย
เซิร์ฟเล่นเหมือนเดิม
สวยสวยกันได้พี่กันได้
ยาผมหมดนะพี่
อย่าถ้าเซิร์ฟกลับเราจะเสียเซิร์ฟกลับ
ไม่ไม่ไม่
ผมยื้อให้นานที่สุด
ทีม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 บุกล้มหมดแล้วมันกลับมาบ้านเยอะมันกลับมาบ้านเยอะ
โอ้ไม่ได้
พี่เดี๋ยวผม
ได้
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อยพี่เพราะว่ามัน
ที่บุกแล้วสองคนตอนนี้
ตายตายตายยาผมหมดยาผมหมด
ไม่ตื่น
อติ
เลย
อาติเอาไอ้ดอก
เตรียมตัด
มาไอ้ดอกหน่อยได้ป่ะมาไอ้ดอกหน่อยได้ป่ะ
เออเออเดี๋ยวกูตัดเรื่อง
ไอ้ผมมาผมมาผมไปเติมมันอีกผมไปเติมผมไปเติม
เฮ้ยมึงดูขวาก่อนโชว์ไอ้กล้าขึ้นไปเนินเนินขวานี่แล้วขึ้นดูบนดิ
มาเลยมาเลยเดี๋ยวยื้อไว้เดี๋ยวยื้อไว้
ขึ้นไป
ไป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 อีกไปอีกเติมเติมไปเจ็ดมาเจ็ดมา
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่กำลังเกิดเพื่อน
แล้วแล้ว report พี่ report
เวตายยังเวตาย
พี่
ไม่ไม่มียังไม่มียังไม่มี
ยัง
มันมีคนมานะ airdrop อ่ะ
airdrop ใกล้นะ airdrop ใกล้นะ
ปืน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 
เฮ้ยมันวิ่งไปหลังบ้านเสาร์อาทิตย์เก้ามันวิ่งไปหลังบ้านเสาร์อาทิตย์เก้า
พี่ออกมาได้เปล่าพี่
ยังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้ามันยังไม่เข้า
โยโจโจไอ้นี่จุกไว้จุกไว้ผมรอชิ้นนะผมรอชิ้นนะ
ไปยังไงเซิร์ฟไปเพื่อนกำลังไปนะ
ใครเก็บ airdrop อยู่อ่ะใครอ่ะ
ผมไม่ผมผมผม
เอาเอาเอาสุดไหม
ไม่บ้านเรากันได้ไหม
พี่มางัดเลยพี่มาช่วยงัดหน่อยพี่อาติมาช่วยงัดหน่อยครับ
ไม่ต้องห่วง
โอเค มาเอ้ยเอาทีมบุกมาแบ่งยากันแค่นี้พอเว้ยเราไหวเขาขอแค่
อาติช่วยงัดหน่อยครับอาติ
แค่ธงเดียวน้องชาย
ตายวะตายวะ
ขอแค่ตรงเดียวขาดเลย
ชนะเลย
ตัวเนียนนะระวังนะ
ไม่ไม่ดึงเวลาไว้ก็ได้ดึงเวลาไว้
พี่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 ฟังพี่แจ็คฟังผมมันเข้าหลังสองตัวพี่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมึงจะกู
ใช่มันไม่ทันเว้ย
พี่เซิร์กยา
มึงดึงให้ถึงแค่หนึ่งนาทีสามสิบอ่ะหนึ่งนาทีสามสิบอ่ะไม่ทันแล้ว
ใช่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 มันกำลังไป
หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้า
พี่สุดบ้ากูเพลง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วสองตัวพี่เห็นป่ะเห็นป่ะสองตัว
หนึ่ง
ไป
ไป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 เราไปเราไป
แต่กำลังอ้อมไปนะก๊อตก๊อตดึงไว้ก่อน
ขอ แค่ตรงเดียวกูพิงไปยัง
เนินเดิมเนินเดิมก๊อตสองตัว
พี่เจส
ไม่ทันไม่ทันมันไม่เก็บมันไม่เก็บมันไม่เก็บ
มันไม่ทันมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว
สวยยื้อไว้ยื้อไว้
ฆ่าตัวเก็บดิ
ไป
หลบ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 
ไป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 
หลบไหมหลบหลบ
รอแป๊บกำลังไป
เจ้าผมตายผมตาย
บวกนะผมบวกนะผมบวกนะเอาฉลามก่อนเบส
เฮ้ยมันจะตายแล้วตัวเก็บอ่ะ
ฉลาม
เก็บอยู่เก็บอยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
ยื้อไว้ยื้อไว้
ถ้าพี่ได้อีกธงหนึ่งอ่ะชนะเลย
รู้แล้ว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 
ตายตายตาย
พยายามอยู่
มันกลับมันกลับหรือมันไปธงเราวะ
ล็อกไว้ล็อกไว้
ปืนตายปืนตายแล้วปืนตายแล้ว
เฮ้ยระวังเก็บระวังนะเก็บระวังนะกำลังมากำลังมา
ธงมันอยู่ไหน
กำลังไปนะพี่กำลังไป
ต้องดูพี่ต้องเปิดแบบดูอ่ะ
เก็บ
เอาเก็บผมเก็บผม
ผมตายอยู่อ่ะ
ยิงผม
ยิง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 
ยิงผม
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปแล้วมันดันไปแล้วดันไปธงห้าแล้ว
โอ้ยเรา ขวานู่นเลย
อ๋ออยู่ฝั่งเรานี่แหละพี่ฝั่งเราฝั่งเรา
เก็บตรงไอ้
ตีตีฉลามหน่อย
อยู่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 เรามามามาทงมาทงเรามาทงเรามาทงเรา
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
วิ่งกลับไปเต็มเลยวิ่งกลับไปเต็มเลย
กลับไปเยอะมากกลับไปเยอะมาก
มันกลับบ้านมันใช่ป่ะ ถ้ามันกลับบ้านเรายังไงก็ชนะ สวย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 ไอ้เหี้ยสุดจัด สุดยอดสุดยอดปั๊มคิวก่อนปั๊มคิวก่อนแต่กลัวมันนี้เดี๋ยวว่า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 
มีคนปั๊มคิวครับ
ได้สอง
มีคนปั๊มคิวครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ฆ่าเลยมัวแต่สั่งไอ้สัตว์
โอ้เวทโอ้ยเหี้ยเวทมันโหดจังวะเหี้ย
สวยสวย
ดีนะผมเป็นคนปั้นมันมาแหละไม่งั้นมันไม่เก่งขนาดนี้หรอกจริง
สวยสวยไม่ทำอะไรเก็บกระทง
เหี้ยแม่งเล่นไม่ได้เลยเกมนี้
ดีแล้วพี่ดีแล้ว